นิสัยแบบไหนที่ผู้ชายชอบ ผู้หญิงเราถ้าไม่อยากโสด บางทีก็ต้องสร้างเสน่ห์มัดใจชายบ้างนะคะ เริ่มจากการเรียนรู้ว่าผู้ชายนั้นชอบผู้หญิงแบบไหน การปรับตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะทำให้ผู้ชายปลื้มบ้าง เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ความรักของเราจะได้ราบรื่น ว่าแต่ผู้ชายชอบผู้หญิงนิสัยแบบไหนกันนะ วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงจะพาสาวๆไปหาคำตอบกันค่ะ หนึ่ง ผู้หญิงที่สวยและมีสมอง สำหรับผู้ชายแล้วรูปลักษณ์มักมาเป็นอันดับต้นๆ จึงไม่แปลกใจค่ะที่พวกเขาจะชอบมองผู้หญิงสวยๆ แต่ไม่เพียงแค่สวยอย่างเดียว เพราะผู้ชายก็ชอบผู้หญิงที่มีความคิด มีไหวพริบในการสนทนาและการตัดสินใจด้วยนะคะ สอง ผู้หญิงยิ้มสวย ไม่ว่าจะแต่งหน้าจัดแค่ไหน แต่สิ่งที่ผู้ชายโฟกัสมากที่สุดนั่นก็คือ รอยยิ้มกว้างๆของสาวๆนี่แหละค่ะ รอยยิ้มทำให้เป็นมิตรและรู้สึกเปิดเผย รอยยิ้มสวยๆจะทำให้ผู้ชายตื่นเต้นและอยากทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น สาม ผู้หญิงที่พึ่งพาได้ ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงที่เกาะติดแจ ถ้าเกิดเจอแบบนี้เขาหนีแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาจะชอบคนที่พึ่งพาตัวเองได้ บางทีผู้ชายก็ไม่อยากเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือคนที่ต้องคิดตัดสินใจตลอดเวลา เขาเพียงต้องการคนที่อยู่ร่วมกัน และสามารถช่วยกันตัดสินใจได้ค่ะ สี่ ไม่พอใจอะไรต้องบอก ผู้ชายไม่ชอบที่จะต้องเดาว่าผู้หญิงรู้สึกอย่างไร โกรธ หงุดหงิด น้อยใจ เสียใจ พวกเขาต้องการคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างตรงจุดค่ะ ห้า ผู้หญิงที่มีอารมณ์ขัน ความจริงจังไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปนะคะ บางครั้งสาวๆก็ควรจะมีอารมณ์ขันบ้าง พวกผู้ชายชอบคนที่หัวเราะไปกับมุกตลกของเขา และก็ทำให้เขาหัวเราะได้ หก ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง กล้ายอมรับในตัวเอง จะมีเสน่ห์ดึงดูดและน่าเข้าใกล้ เพราะคนแบบนี้จะมีความสุขกับตัวเอง ไม่ค่อยหวั่นไหว และไม่อิจฉาคนอื่นค่ะ เจ็ด ผู้หญิงที่เป็นผู้ฟังที่ดี แม้จะดูเข้มแข็งหรือสามารถแก้ปัญหาต่างๆด้วยตัวเองได้ แต่บางทีผู้ชายก็รู้สึกว่าอยากทิ้งตัวและเล่าเรื่องแย่ๆที่ได้เจอมาในแต่ละวันให้กับแฟนได้ฟังบ้าง การได้ระบายกับแฟนเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสบายใจ ผู้หญิงที่เป็นผู้ฟังที่ดีจะสามารถให้คำปรึกษาที่ดีได้ด้วยนะคะ สาวๆคนไหนมีเจ็ดข้อนี้แสดงว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจชาย แต่ใครที่ยังมีไม่ครบหรือมีน้อย รีบๆเลยนะคะ ลองเอาเจ็ดข้อนี้ไปปรับใช้กับชีวิตของคุณดูค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ